เสียใจที่ตัวเองไม่ใช่ของเธอ ได้โปรดอย่ามาความรัก ฉันหวังว่าคงเข้าใจ คำที่สุด ไม่เธอ อย่ามาใกล้เขา ได้ไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้ว่าเจ็บเพียงใด เหมือนกับที่เข้าใจเธอเธออยากไป ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้เข้าใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา เธอก็มีหัวใจ เจ็บก็ทนได้เหมือนกับเธอ ฉันหวังว่าคงเข้าใจ ฉันจะมาเรียกร้องให้เข้าใจเธอ แล้วฉันล่ะจะเป็นยังไงเมื่อไม่มีใคร เธอจะเจ็บแทนฉันไหม ฉันก็รักของฉันเข้าใจ ฉันมีสิทธิ์จะรัก ใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้ เข้าใจ ฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา ไม่เธอกับฉันต้องมีสักคน เป็นไฟ อยู่ที่ว่าใครจะทนไม่ไหว ทนไม่ไหว ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้ว่าเจ็บเพียงใด ใจแค่ไปฉันรักของฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้เข้าใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้อง มาทลายความรักเรา
รู้สึกยังไงคะ
หนักค่ะ
หนักเมื่อกี้ใช่ไหมคะ
อยู่ๆเมื่อกี้ฉันก็รักของฉันก็เป็นเพลงตลก
อ๋อใช่
พลาดไม่ได้เลยคุณผู้ชม มินิจับผิดกันหมดเลยคุณผู้ชม
เห็นเมื่อกี้ไม่ยอมขึ้นมาเล่นกันอยากเปลี่ยนใจป่ะ
ให้รางวัลเขาหน่อยที่เขาขึ้นมาเล่นพร้อมนะหนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ โอเค ทำอะไร
เราจูบกันได้ไม่ผิดผีเนาะ
ดูดูไมค์ดูไมค์
ไม่แดง
เพิ่งเคยทาแหละสิ
บ้าก็ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยถนัดค่ะพูดตรง
เมื่อกี้พอใส่ชุดแล้วเหมือนวิญญาณผู้หญิงเข้าร่างนะคะเติมปากประมาณสามรอบ กลัวปากซีดยังไงก็ไม่รู้
เราจะไม่หันข้างให้คนดูเพราะการที่หนหงหยกหันข้างให้คนดูกับนันหันข้างคนดูไม่เหมือนกันไหนลองหันข้าง นี่หันข้างแล้วนะคะดูคุณผู้ชมมันเท่ากันเลย
หมายถึงอะไร
ความยุติธรรมคืออะไร
หมายถึง
ไม่มีไง พี่ไม่เข้าใจอ่ะ แต่เดี๋ยวขอบคุณเขาก่อนขอบคุณนะคะเปิดสายตาให้กัน
ขอบคุณค่ะ
ห้ามลบนะคะออกไปห้ามลบนะคะ ค่ะเชิญลงค่ะเชิญลงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โค้งอะไรกันแล้ว
นึกถึงคนญี่ปุ่น
ว่าคนญี่ปุ่นว่า
โอ้ยสั้นมากสั้นมากจริง
อ่ะจริงๆนะคะก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราที่พวกเราชอบเพราะว่าพี่นิวพี่จิ๋วเขาร้องไว้ดีจริง
นี่ก็เข้าฤดูหนาวแล้วนะ
ๆใช่
มาเป็นไทยฤดูหนาวเรานึกถึงอะไรคะ
นึกนึกนึกดูหนาวเหรอพี่นึกถึงต่างประเทศเออ
อ๋อประเทศอะไรดีอ่ะ
หนูชอบประเทศอะไรคะ
ไม่ไม่ได้ชอบก็รักเมืองไทย
ผมรักเมืองไทย
ใจตลอดอะ
เป็นตัวเองไปก่อนแม่กุมขมับเครียดมากลูกเคยดูได้ไง อยู่บ้านกับแม่ทำไงรู้ไหมทุกวันนี้เวลาแม่เรียกน้องนางขาน้องนางขาทุกคำ ไม่มีการแบบโวกเวกโวยวายผมรักเลย สั้นมากยอมรับอ่ะชอบประเทศอะไรนะเกาหลี
เกาหลี
เฮ้ยจริงๆเรามีความสามารถพิเศษนะเนี่ยเราสองคนน่ะหงหยกพูดภาษาเกาหลีได้มีฟังออก
อ่าจริงเปล่า ไหนไหนแปลดิเกาหลี
เกาหลี ไม่คิดว่าจะเล่นต่อเหมือนกัน อ่ะเรามี special song ให้ทุกคนนะคะอยากก็อยากให้หงหยกพูดเป็นภาษาเกาหลีนิดนึงเผื่อว่าตรงนี้จะมีแฟน international อยู่ตรงนี้
เอาใครที่ไม่ไม่ได้มาจากประเทศไทยบ้างคะ
ขอนิดนึง ลาว come from ลาว A B C ยัง อย่าปฏิเสธคุณอย่าปฏิเสธแม่เล็กๆไม่ปฏิเสธ
พี่พี่เขายกมือพี่เขายกมือพี่เขายกมือมาจากมาจากไหนคะ
come from ลาว thank you อ๋อนี่คนจีนคนจีน
อ้าวเหรออ่ะ speak
我爱你 อ่าเฮ้ยมีเขาด่าเฮ้ยอะไรวะ พวกอะไรเสียเสียเสียอะไร
อ่ะเซีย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 อ๋อขอบคุณขอโทษ
อ๋ออ๋อขอบคุณขอบคุณขอโทษขอโทษค่ะ อ่ะ มาถึงเพลงต่อไปเราจะแนะนำเป็นภาษาเกาหลีกันนะคะ
อืม
พร้อมไหมคะ
อ่ะ
พร้อมแล้วไปค่ะพูดเลยค่ะ
อ่ะอย่าอย่ากดดันดิอ่ะ오늘은 아 사람이 많이 있어서 음, 우리는 한 특별 노래 있습니다.
วันนี้วันนี้เราสองคนเตรียมเพลงพิเศษมาหนึ่งเพลง
아, 특별 노래입니다.
ก็เป็นเพลงที่พิเศษมาก
아, 여러분 여러분 많이 행복해 요.
คุณสารภาพเลยนะอันนี้อันนี้พูดเดี๋ยวเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิอันนี้พูดกันแบบใจใจเลยนะเพลงเนี้ยฝึกเท่าแบบว่ามากกว่าทุกเพลงอ่ะเป็นสิบเท่าอ่ะถ้าร้องไม่ได้อ่ะอย่าด่าแม่เลย มันยากจริงๆอ่ะเอาเอางี้ดีกว่าเอาเป็นภาษาไทยแปลเป็นเกาหลีบ้างพี่จะให้หงหยกพูดกับทุกคนว่างั้นก็งั้นก็
นั่งบอกนั่งเฉยๆก็โดนพาดพิงอ่ะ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 อืมอืมคือดอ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 มอ่ะ
งั้นก็ งั้นก็ถอดต้องถอดอย่างไม่ใช่คนละเพลงอ่ะงั้นก็ไปฟังเพลงนี้กันเลยดีกว่าพูดพูดพูดเร็วพูดเร็วพูดเลยงั้นก็ไปฟังเพลงนี้กันเลยค่ะอ่ะภาษา My first love story.
เดี๋ยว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 อ่ะอ่ะ들 어보세요 준비 있습니다. 아, 아, let's go.
찌찌 찌 찌
เรา만들 수가 없 어. 어떡해요.
눈못 믿는데도 그동안 너는 뭐 하는 날 용기가 없는 걸까? 어떻게 해야 좋은 걸까? 조금은 망설이고 바라보고 있 너무 반짝반짝 눈이 부셔. No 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 반짝반짝 눈이 Oh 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 너무 짜릿짜릿 몸이 떨려 찌찌찌찌 너 무너무 oh yeah 너무 너무 oh yeah 너무 반짝반짝 눈이 부셔. No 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 너무 반짝반짝 놀란 난 oh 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 너무 짜릿짜릿 몸이 떨려 찌찌찌찌 너무 oh yeah 너무 oh yeah yeah yeah.